พระเจ้าสถิตกับท่าน และสถิตกับท่านด้วย พี่น้องครับ เราเข้าใกล้ วันคริสต์มาสแล้วนะครับ พี่น้องครับ พี่น้องตื่นเต้นไหมครับ ขอบพระคุณพระเจ้านะครับ เราชื่นชมยินดีนะครับ และขอบคุณพระเจ้า สำหรับการเสด็จมาขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรานะครับ พี่น้องครับ พระองค์เสด็จมาเพื่อที่เราจะมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์นะครับ พระองค์เสด็จมาครับ เพื่อที่เราจะสามารถที่จะสร้างสันติภาพกับองค์พระผู้เป็นเจ้าครับ ผ่านทางพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนนะพี่น้องครับ พี่น้องพระคัมภีร์ในเช้าวันนี้นะครับ มาฝากถึงพี่น้องครับ อยู่ในอิสยาห์ครับ อิสยาห์บทที่เก้า ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ดนะครับ คำพยากรณ์ถึงการเสด็จมาของพระองค์นะครับ อิสยาห์บทที่เก้า ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ด พี่น้องมีพระคัมภีร์นะครับ เราอ่านไปด้วยกันนะครับ อิสยาห์บทที่เก้าครับ มีเจ็ดข้อด้วยกันนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ แต่เมืองนั้นที่อยู่ในสภาพโศกเศร้าจะไม่ทุกข์ระทมอีก ในกาลก่อนพระองค์ทรงให้แคว้นเซบูลุนและแคว้นเนฟทาลีเป็นที่ดูหมิ่น แต่ในภายหลังพระองค์จะทรงทำหนทางฝั่งทะเล และดินแดนฟากตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดนคือกาลิลีของบรรดาประชาชาตินั้นให้รุ่งโรจน์ ชนชาติที่ดำเนินในความมืดเห็นความสว่างยิ่งใหญ่ บรรดาคนที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินแห่งเงามัจจุราชแสงสว่างจะส่องมาบนเขาทั้งหลาย พระองค์ทรงทวีจำนวนคนในชาตินั้นขึ้น พระองค์ทรงเพิ่มพูนความชื่นบานของพวกเขา เขาทั้งหลายเปรมปรีเฉพาะพระพักตร์พระองค์ ดั่งความชื่นบานในฤดูเกี่ยวเก็บ ดั่งความดั่งคนยินดีเมื่อเขานำของริบมาแบ่งให้แก่กัน เพราะว่าแอกอันเป็นภาระหนักของเขาก็ดี ไม้พลองที่ตีบ่าเขาก็ดี ไม้ตะบองของผู้บีบบังคับเขาก็ดี พระองค์ทรงหักเสียเหมือนอย่างในวันของคนมีเดียน เพราะรองเท้าทหารทุกคู่ที่กระทืบจนสั่นสะเทือน และเสื้อคลุมทุกตัวที่เกลือกอยู่ในโลหิตจะถูกเผาเป็นเชื้อเพลิงใส่ไฟ โดยว่ามีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรา คือบุตรชายคนหนึ่งประทานมาให้เรา และการปกครองจะอยู่บนบ่าของท่าน และเขาจะเรียกนามของท่านว่าที่ปรึกษามหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระบิดานิรันดร์ องค์สันติราช การเพิ่มพูนขึ้นของการปกครองและสันติภาพของท่านจะไม่มีที่สิ้นสุด บนพระที่นั่งของดาวิดและเหนือราชอาณาจักรของพระองค์ เพื่อที่จะสถาปนาและเชิดชูมันไว้ ด้วยความยุติธรรมและความชอบธรรม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนนิรันดร์กาล ความกระตือรือร้นของพระยาเวห์จอมทัพจะทำการนี้ โอ้พี่น้องครับ พระคัมภีร์ตอนนี้นะครับ อิสยาห์บทที่เก้า ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ดนะครับ เป็นความหวังครับ ความหวังให้กับบรรดาประชาชาตินะครับ ให้กับมนุษย์ทุกคนครับ นะ ชนชาติที่ดำเนินอยู่ในความมืด จะได้เห็นความสว่างครับ เมื่อพระเยซูเสด็จกลับมา ชนชาติในข้อที่สองนะครับ ชนชาติที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินแห่งเงามัจจุราช นะ ชีวิตของมนุษย์ที่ดำเนินปลายทางคือความตายความพินาศนะครับ พระคัมภีร์บอกว่าแสงสว่างจะส่องมาบนเขาทั้งหลาย อาเมนนะครับ และข้อที่สามบอกว่าเขาทั้งหลายจะเปรมปรีเฉพาะพระพักตร์พระเจ้านะ ดั่งความชื่นบานในฤดูเกี่ยวเก็บ ดั่งคนยินดีเมื่อเขาเอาของริบมาให้แก่กันพี่น้อง เป็นความชื่นชมยินดีนะครับ ของคนที่ครั้งหนึ่งเคยถูกเขาย่ำยีนะ เคยถูกเรียกว่าไปเป็นเชลยนะ เอาทรัพย์สมบัติของเขากลายเป็นของริบของของของกองทัพคนอื่น บัดนี้เขาได้คืนมานะ แล้วมาแบ่งกันพี่น้อง ขอบพระคุณพระเจ้าครับ พี่น้องครับ เราจะไม่เข้าใจพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจบริบท ผมอยากจะขอเวลาสั้นๆ อธิบายบริบทสั้นๆนะครับ อิสยาห์บทที่เก้า อิสยาห์บทที่แปดครับ พระเจ้าได้พูดถึงการพิพากษาครับ นะ การพิพากษาที่จะมาอยู่บนอาณาจักรเหนือครับ อาณาจักรอิสราเอลนะครับ ว่าอัสซีเรียนะครับจะมาบดขยี้เขาพี่น้อง เนื่องจากเขาไม่กลับใจนะครับ เขายังคงติดตามพระอื่น และดำเนินชีวิตอยู่ในความชั่วร้ายครับ ดำเนินชีวิตทำในสิ่งที่พระเจ้าสะอิดสะเอียนพี่น้องครับนะ ไม่ว่าจะเป็นการไหว้รูปเคารพ การปล่อยให้เกิดความอยุติธรรมทั่วทั้งแผ่นดินนะครับ การที่ไม่ได้ดูแลคนที่ยากไร้นะ และการที่เขานั้นกระทำสิ่งที่น่าอับอายครับนะ ทำเหมือนกับคนที่ไม่มีพระเจ้านะ การพิพากษามาถึงนะครับ ในอิสยาห์บทที่แปด นะ อาณาจักรเหนือ ถูกอัสซีเรียนะครับ บดขยี้อย่างทำลายอย่างเรียกว่าไม่เหลือซากเลยนะพี่น้องครับ นะ แล้วก็อิสยาห์นะครับ พระเจ้าบอกว่าเขาจะมีลูกนะครับ ลูกเขาจะชื่อว่าในในอิสยาห์บทที่แปดข้อที่หนึ่งนะครับ ลูกเขาจะชื่อว่ามาเฮซาลาฮัสบัส ซึ่งหมายความว่าของริบนะ จะถูกของริบไปเลยนะ จะถูกไปเป็นเหยื่อ จะถูกเหยื่อจะถูกจับอย่างรวดเร็วพี่น้อง นี่คือการพิพากษาครับ บุตรโดยใช้บุตรชายของอิสยาห์ครับ เป็นคำพยากรณ์การพิพากษาที่จะมาถึงอาณาจักรเหนือพี่น้อง อาณาจักรใต้ในเวลานี้นะครับ ซึ่งอิสยาห์ดูแล ซึ่งอิสยาห์อยู่นะครับ ก็คือว่ากษัตริย์อาหัส ประชาชนในอาณาจักรใต้อาณาจักรยูดาห์อยู่ด้วยความหวาดกลัวครับ นะ กลัวภัยสงคราม กลัวภัยที่จะตามมานะครับของอัสซีเรียพี่น้องครับ แต่พระเจ้าสัญญาครับ ในอิสยาห์ทั้งบทที่เจ็ดและบทที่เก้าในวันนี้นะครับ ว่าพระองค์จะส่งองค์อิมมานูเอลมาครับ นะ ที่จะมาช่วยเขา นะ เราเห็นภาพนะครับ ลูกของอิสยาห์นะครับ การพิพากษาเกิดขึ้นนะ เขาจะไปเป็นของริบนะ เขาจะถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยนะครับ แต่ว่าในอิสยาห์บทที่เก้า พระคัมภีร์พูดถึงนะครับว่าเด็กคนหนึ่งจะเกิดมาครับนะ และจะประทานการปกครองบนบ่าของท่าน แล้วก็เป็นจริงนะครับ ในอีกเจ็ดร้อยปีถัดมานะครับ พระเยซูคริสต์มาประสูติพี่น้องครับ พี่น้องครับ นี่คือความชื่นชมยินดีนะครับ คนในสมัยของอาณาจักรยูดาห์ในเวลานั้นนะครับ อิสยาห์บทที่เก้า อยู่ด้วยความกลัวครับ อยู่ด้วยความหวาดหวั่นนะ อยู่ด้วยความวิตกกังวลนะ ว่าบ้านเมืองเขาจะอยู่ยังไง จะมีสันติภาพเกิดขึ้นไหม แล้วจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นนะครับ เพราะว่าอัสซีเรียนี่มายึดไปแล้วกวาดต้อนอาณาจักรเหนือไปแล้วอาณาจักรเหนือล่มสลายไปแล้วพี่น้องเหลือแต่อาณาจักรใต้คืออาณาจักรยูดาห์ครับ พระคัมภีร์ตอนนี้มาบอกนะครับ ว่า เขาจะสามารถที่จะอยู่อย่างสันติสุขได้ครับนะเมื่อเขากลับมาหาพระเจ้าและเป็นพระสัญญาของพระเจ้านะครับว่าพระเจ้าจะฟื้นฟูเขาครับ และในข้อที่หนึ่งนะครับพูดถึงอาณาจักรเหนือนะครับพระเจ้าบอกว่าจะไม่ทุกข์ระทมอีกต่อไป นะและพูดถึงดินแดนหนึ่งนะครับที่สำคัญมากเลยคือกาลิลีของบรรดาประชาชาติ นะพระคัมภีร์บอกว่าพระพระองค์จะทำให้กาลิลีของบรรดาประชาชาตินั้นให้รุ่งโรจน์พี่น้องพันธกิจของพระเยซูเมื่อเสด็จกลับมาเมื่อเสด็จมานะครับเมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้วนะครับพระองค์ทำพันธกิจพันธกิจของพระองค์นะครับหลักๆเริ่มต้นที่กาลิลีครับพี่น้องนะ อยู่ริมทะเลสาบกาลิลีนะครับเป็นดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับและผู้คนอยู่กันอย่างมากมายนะครับในตอนนั้นอยู่ทางตอนเหนือของอิสราเอลพี่น้องครับทางตอนเหนือของเยรูซาเล็มพี่น้องครับ นะพี่น้องนี่คือพระสัญญาของพระเจ้าครับที่เป็นจริงพี่น้องกลับมาดูชีวิตของเราวันนี้นะครับวันนี้ผมคิดว่าเราก็ดำเนินชีวิตนะบริบทสังคมเราไม่แตกต่างจากคนที่อยู่ในภัยสงครามความหวาดกลัวสงครามนะครับเหมือนในสมัยของกษัตริย์อาหัสเลยครับนะในอาณาจักรยูดาห์ในอิสยาห์บทที่เก้าครับพี่น้องพี่น้องปีที่ผ่านมานะครับเราเกิดสงครามนะครับสงครามกับ กับเชื้อโรคนะครับสงครามกับไวรัสนะโควิด สิบเก้า นะเราต่างอยู่ด้วยความเรียกว่าเป็นภัยสงครามนะพี่น้องนะผลที่เกิดขึ้นนะครับนะเปิดภาวะข้าวยากหมากแพงปัญหาเศรษฐกิจนะครับผู้คนล้มตาย นะครับอันนี้เรียกว่าจริงๆแล้วก็เป็นภัยสงครามแบบหนึ่งเลยนะครับพี่น้องผู้คนอยู่ด้วยความหวาดกลัวครับต่างเก็บตัวอยู่แต่ในบ้านนะครับไม่กล้าออกไปไหน นะครับ สิ่งนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นความหวาดกลัวครับพระคัมภีร์ในเช้าวันนี้นะครับจะมาบอกพี่น้องครับคริสต์มาสเป็นความหวังพี่น้อง นะคริสต์มาสจะเป็นสันติภาพครับเป็นสันติสุขที่พระเจ้าประทานให้อย่างที่บอกนะครับคนที่อยู่ในความมืดเขาจะเห็นความสว่าง คนที่อยู่ในแผ่นดินแห่งเงามัจจุราชแสงสว่างจะส่องบนเขาพี่น้องครับและเขาจะชื่นบานครับนะแล้วก็อย่างที่บอกนะครับของที่เขาเคยถูกริบไปนะครับบัดนี้พระเจ้าคืนให้กับเขาแล้วพี่น้องนะสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะครับนอกจาก สภาวะภายนอกแล้วนะครับภาพฝ่ายวิญญาณก็เช่นกันพี่น้องครับภาพกายภาพนะครับเป็นภาพสะท้อนของฝ่ายวิญญาณพี่น้อง นะฝ่ายวิญญาณตกต่ำยังไงครับกายภาพจะเป็นแบบนั้นพี่น้องครับ ในฝ่ายวิญญาณนะครับเราต่างอยู่ภายใต้ความบาปพี่น้องครับ อยู่ภายใต้โลกนี้นะครับที่กำลังมุ่งหน้าไปสู่ความพินาศครับอยู่ภายใต้โลกนี้นะครับที่เสื่อมทรามลงทุกวันทุกวันพี่น้องครับ พี่น้อง จึงไม่แปลกใจนะครับที่เราจะอยู่ภายใต้สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะครับที่เป็นความทุกข์ระทมและภัยพิบัติที่เกิดขึ้นพี่น้องครับ เพราะว่าจิตวิญญาณของเรานะครับอยู่ภายใต้ความบาปครับอยู่ภายใต้ความมืดมนพระคัมภีร์ตอนนี้สัญญานะครับว่าเมื่อพระเยซูเสด็จมาครับพระองค์จะเป็นผู้ที่ประทานสันติภาพให้กับให้กับเรานะครับในข้อที่หกนะครับบอกว่าคำพยากรณ์ของอิสยาห์นะครับว่าเด็กคนนี้เกิดมาครับ การปกครองจะอยู่บนบ่าของท่าน เขาจะเรียกท่านว่าเป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์ ความหมายว่าที่ปรึกษามหัศจรรย์นะครับในนี้คือ พระองค์จะเป็นผู้ที่ประทานแนวทางในการดำเนินชีวิตนะครับ แนวทางในการแก้ปัญหา คำปรึกษาที่ดีครับให้กับเรา นะพี่น้องครับ เมื่อไรก็ตามที่เราเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากนะครับ เผชิญกับอุปสรรค เผชิญกับ สิ่งที่เราวิตกกังวลนะครับ เราสามารถเข้ามาอธิษฐานครับ ขอคำปรึกษา ขอแนวทาง ขอการทรงนำครับ จากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้พี่น้องนะ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์พูดต่อมานะครับ พระบิดานิรันดร์และองค์สันติราช นะ และพระเจ้าพระองค์นี้นะครับ พระเยซูทรงมีฤทธานุภาพครับ นะ และทรงอยู่นิรันดร์ร่วมกับพระบิดานะครับ และทรงเป็นองค์สันติราชด้วยพี่น้อง อย่างที่ความหมายที่ผมเคยพูดไปนะครับ ในสองสามตอนที่ผ่านมานะครับ พระเยซูเป็นองค์สันติราชครับ เสด็จมาเพื่อสร้างสันตินะครับ เมื่อก่อนเราเป็นศัตรูกับพระเจ้านะครับ นะ เราอยู่ในสงครามที่เรากำลังเป็นฝ่ายที่เรียกว่า นำไปสู่ความพินาศนะครับ เพราะสงครามนี้สงครามกับพระเจ้านะครับ อยู่ภายใต้ความบาป ปลายทางของเราคือความพินาศครับ คือความตาย แต่พระเยซูคริสต์เสด็จมาครับ เพื่อให้เกิดการสงบศึกเกิดขึ้นครับ เพื่อที่เรานั้นจะรับสันติภาพ จากพระเจ้า จากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าครับ คืนดีกับพระเจ้า มีชีวิตที่ยอมจำนนกับพระเจ้าครับ ผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนนะพี่น้องครับ นี่คือสันติภาพครับที่พระเยซูเสด็จมาครับ เพื่อสร้างสันติกับพระเจ้าพี่น้อง และเพื่อที่เรานั้นจะได้ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ด้วยพี่น้องครับ มีชีวิตที่พระเจ้าสัญญาครับ และการเพิ่มพูนจะปกครองอยู่บนบ่าของท่านนะครับ และสันติภาพของท่านจะไม่มีที่สิ้นสุด และท่านท่านจะปกครองและจะสถาปนาอาณาจักรท่านด้วยความยุติธรรมและความชอบธรรมครับ ขอบพระคุณพระเจ้านะครับ พี่น้องคริสต์มาสนี้ ก็ขอส่งความปรารถนาดีนะครับ แล้วก็ คำอธิษฐานนะครับ ถึงพี่น้องทุกท่านนะครับ ในการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์เจ้า ขอพระเยซูเสด็จมาในหัวใจของพี่น้องครับ ขอพระเยซูเข้ามานะครับ เป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์ครับ ให้กับพี่น้องนะครับ ขอพระเยซูเสด็จเข้ามานะครับ เพราะพระเจ้านั้นทรงพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ครับ และที่สำคัญนะครับ ขอพระเยซูเสด็จมาครับ เพื่อสร้างสันติในหัวใจของเราครับ เพื่อเราจะรับสันติ มีสันติสุขในหัวใจ มีสันติภาพในชีวิตของเรานะครับ และมีชีวิตที่ครบบริบูรณ์พี่น้อง ขอบพระคุณพระเจ้านะครับ ขอบคุณพระเจ้าให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระบิดาลูกขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ คำพยากรณ์ของ องค์ พระเจ้าที่พยากรณ์ในอิสยาห์บทที่เก้าถึงการเสด็จมาของพระผู้ไถ่ การเสด็จมาของพระเยซูคริสต์เจ้าที่เป็นจริงในอีกเจ็ดร้อยปีผ่านมา ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์คือพระเยซูคริสต์เจ้า เพื่อที่ลูกนั้นจะมีชีวิตจะพ้นจากความพินาศ เพื่อที่ชีวิตของลูกนั้นจะมีสันติ สร้างสันติภาพกับพระเจ้า มีชีวิตที่ยอมจำนนกับพระองค์ และมีสันติสุขในหัวใจ และมีชีวิตรับชีวิตที่ครบบริบูรณ์ที่พบแล้วในพระเยซูคริสต์เจ้า ลูกขอบคุณพระองค์ ลูกขอต้อนรับและเปิดหัวใจของลูก เชิญองค์พระเยซูคริสต์เข้ามาในหัวใจของลูก เข้ามาในชีวิตของลูก เพื่อที่พระองค์นั้นจะเป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์ของลูก เพื่อที่พระองค์นั้นจะทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ เพื่อที่พระองค์นั้นจะพาลูกนั้นเข้าไปพบ สามีธรรมกับพระเจ้าพระบิดานิรันดร์ และเพื่อที่พระองค์นั้นจะเป็นผู้ที่สร้างสันติ เพื่อที่ลูกนั้นจะกลับคืนดีกับพระเจ้าพระบิดา ลูกขอบคุณพระองค์ ลูกอธิษฐานกราบทูลในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับ พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จมานะครับ เป็นพระเจ้าของบรรดาประชาชาติครับ ในข้อที่สองนะครับ บอกเลยนะครับ ในข้อที่หนึ่งนะครับ บอกว่านะครับ กาลิลีของบรรดาประชาชาติพี่น้อง พี่น้องพระเยซูไม่ใช่เป็นพระเจ้าเฉพาะของชนชาติยิวนะครับ พระเยซูการเสด็จมาของพระองค์เพื่อมนุษย์ทุกคนครับ ทุกชนชาติที่ดำเนินอยู่ในชีวิตความอยู่ในความมืดนะครับ จะเห็นความสว่างพี่น้อง ดังนั้น รูปนี้นะครับพี่น้องครับ เป็นรูป การเสด็จมาประสูตินะครับ ในศิลปะที่เป็นแบบเม็กซิกันพี่น้องครับนะขอบคุณพระเจ้านะครับ และผมอยากเห็นภาพนะครับว่าเรามีภาพของการประสูติของพระเยซูคริสต์นะครับ ในทุกๆวัฒนธรรมเลยครับ ทุกๆเชื้อชาตินะไม่ได้เฉพาะตะวันตกคนผิวขาวนะครับ ไม่ใช่นะพี่น้องครับ พระเยซูเป็นพระเจ้าของคนทุกชาติพี่น้องของคนเอเชียด้วยครับ พระเยซูเป็นพระเจ้าของคนไทยนะครับ เมื่อเร็วๆนี้เราก็เห็นนะครับ ภาพการเสด็จมาของพระองค์นะครับ ในศิลปะแบบไทยพี่น้องขอบพระคุณพระเจ้าครับ ให้เราต้อนรับพระเยซูนะครับ เสด็จมาจากบรรดาประชาชาติเลยพี่น้องครับ จากทุกเผ่าพันธุ์ทุกเชื้อชาติ เพราะพระองค์เสด็จมาเพื่อมนุษย์ทุกคนครับ เพื่อมนุษย์ทุกคนนะครับ และเพื่อคนไทยด้วยครับ และเพื่อมนุษย์ทุกชนชาติขอบพระคุณพระเจ้าครับ พระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับ